สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูหน้างานการตั้งเสาทำกำแพงกันดินนะคะ หน้างานตรงนี้นะคะ ดินก็ถมเอาไว้ประมาณเป็นปีแล้วค่ะ ความสูงของดินที่ถมนะคะ สูงอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำงานของเรานะคะ ก็จะมี ตั้งแต่ขั้นตอนการเจาะหลุมก่อนนะคะ หลุมนะคะก็จะเจาะลึก สาม เมตรค่ะ แล้วก็ใช้เสาไอยี่สิบสอง
ยันบิดหน้าเสาดีๆเนี่ยเออ
ความยาวหก เมตรนะคะ หย่อนลงไปในหลุมค่ะ
ใกล้เคียงไป
แล้วก็จัด
หน้าเสาอะ
ระเบียบเสานะคะให้เท่ากันค่ะ ช่องห่างของเสานะคะก็จะห่าง ช่องละ หนึ่ง เมตรค่ะ นี่เป็นขั้นตอนการหย่อนเสาลงไปในหลุมนะคะ สำหรับหน้างานนะคะก็มีฝนตกลงมาทุกวันนะคะ ในเฉพาะช่วงเย็นๆค่ะ ทำให้การทำงานนะคะ ในช่วงระหว่างวันค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรค่ะ สำหรับงานนี้นะคะ แม่น้องซันก็ รับเหมาเฉพาะค่าแรงนะคะ ก็จะเป็นค่าแรงการ หาแนวตั้งเสานะคะ เทคานก็จะมีคานทั้งหมด
เขาโทรมา
สาม ชั้นนะคะ คานชั้นแรกจะเป็นคานคอดินค่ะ
ตก ฝนตกทำอะไรไม่ได้เจ้าของบ้านเขามาบ่น
แล้วก็วาง แผ่นพื้นสอง แผ่นนะคะส่วนคานที่สอง
ว่าไม่ทำอะไรเลย
จะเป็นคานพร้อมสเตย์ค่ะ แล้วก็จะมี การวางแผ่นอีก สอง ชั้นนะคะ แล้วก็จะมีการเทคานอีกชั้นที่สามนะคะเป็นอัน
เขาก็เชื่อมหลังคา
จบงานค่ะ
เขาก็มีคนทำ
การรับเหมาค่าแรงของแม่น้องซันหน้างานนี้นะคะ ก็จะรับเฉพาะค่าแรงตั้งเสาเทคานวางแผ่นนะคะ ส่วนรถแบ็คโฮก็จะเป็นของทางท่านเจ้าภาพนะคะ ในการว่าจ้างเจาะหลุมค่ะ การเจาะหลุมนะคะก็ เป็นหลุมกว้างนะคะ สี่สิบ เซนค่ะ แล้วก็จะหย่อนเสาลึกลงไป สาม เมตรนะคะ ทางรถนะคะก็รับ เจาะอยู่ที่หลุมละ สามร้อย บาทค่ะ การตั้งเสาแต่ละต้นนะคะ ก็มียากมีง่ายค่ะ
มาหรอกมันติดซีล่า
หน้าเสานะคะจะต้องไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะ ก็จะใช้แฉลงนะคะในการช่วยบิดหน้าเสาให้ตรงกันค่ะ สำหรับความยาวของพื้นที่ที่ทำกำแพงกันดินหน้างานตรงนี้นะคะ ก็ยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรค่ะ เสาที่ปักนะคะใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ต้นค่ะ ก็จะมีเสาสเตย์นะคะ ตัวเสาสเตย์ก็จะปักนะคะ ระยะห่างนะคะ ทุก สาม เมตรค่ะ หรือว่า เป็นหนึ่งต้นเว้นสองต้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับ ตัวสเตย์ค่ะ หลังจากตั้งเสาได้ตำแหน่งได้ระดับน้ำเสร็จแล้วนะคะ พี่ช่างก็จะช่วยกันเททรายลงหลุมค่ะ เราใช้ทรายหยาบนะคะในการเท ลงไปบริเวณข้างหลุมค่ะ เพราะว่าตัวทรายนะคะก็จะไหลลงหลุมง่ายกว่าตัวดินปกติธรรมดานะคะที่เป็นก้อนค่ะ แล้วก็จะ มีความแน่นค่ะ หลังจากเรากรอกทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการอัดน้ำอีกรอบค่ะ ก็จะมีบางท่านนะคะสงสัยว่าเราทำไมไม่ กรอกปูนลงไปนะคะ แต่การกรอกปูนนะคะ ต้องใช้งบเยอะค่ะ เราก็ต้อง ทำให้ทันนะคะ เพราะว่าหลุมแต่ละหลุมมีความลึกถึงสามเมตรค่ะ ก็จะ ทำให้ทางท่านเจ้าภาพนะคะ เปลืองงบประมาณขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับ หน้างานไหนที่อยากจะได้ปูนนะคะ เทลงทุกหลุมก็สามารถทำได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการทำงานนะคะ ในการตั้งเสาทำกำแพงกันดินของทีมงานแม่น้องซันค่ะ